สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แม่น้อยฝอยทองจะมาทำคอนเฟล็กคาราเมลน้ำผึ้งนะคะ เริ่มต้นที่การอบ ถั่วชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ แค่10 นาทีแล้วก็เอามา ใส่ไปในคอนเฟกนะคะ แล้วก็เอาถั่วชิ้นเล็กๆใส่ลงไปเลยโดยไม่ต้องอบนะคะ เดี๋ยวมันก็กรอบเหมือนกัน มันกรอบง่ายอะค่ะ แม่ใส่ มะเขือเทศอบแห้ง หั่นชิ้นหยาบๆใส่ลงไปด้วยนะคะ อร่อยมาก มะเขือเทศนี่อร่อยมากค่ะ เป็นความชอบส่วนตัว ส่วนลูกเกดเดี๋ยวเราไว้ใส่ ตอนอบเที่ยวสุดท้ายนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เราก็ เริ่มทำคาราเมลน้ำผึ้งกันนะคะ โดยการใส่น้ำตาลทราย นมข้นจืดนะคะ ใส่ให้หมด เกลือค่ะ เนยเค็มนะคะ อันนี้แม่ใช้เนยสดเค็ม แม่เลยใส่เกลือน้อยหน่อย ใส่น้ำผึ้งค่ะ คอนเฟกของเราหอมน้ำผึ้งมากเลยนะคะ วานิลาค่ะ ใส่แป้งสาลีค่ะ แม่ใส่2ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ให้แป้งละลาย ไม่จับตัวเป็นก้อน ให้แป้งละลายสำคัญที่สุดให้แป้งละลายนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟ แค่พอเดือด แล้วเราก็มาเทคลุกคอนเฟก ที่เราคลุกไว้เมื่อกี้นะคะ สัก3รอบ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใส่รอบที่สอง มันจะเริ่มแฉะขึ้นแฉะขึ้น คลุกให้เข้ากัน รอบสุดท้าย ทำทั้งหมด3รอบนะคะ รอบนี้ต้องคลุกให้นานนิดนึงเพื่อให้มันซึมเข้าเนื้อคอนเฟก กวาดให้หมด คลุกให้แน่ใจว่ามันเข้ากันแล้วก็ มันไม่แฉะ เราก็เริ่มใส่ถาดได้ ใส่ถาดเตรียมอบค่ะ แบ่งเท่าๆกัน เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้ทั่ว ให้ความร้อนมันกระจายไปทั่ว มันจะได้กรอบเร็วๆ ค่ะ แล้วเราเข้าเตานะคะ ทั่วแล้วเราก็เข้าเตาอบ อุณหภูมิ 150 องศา เป็นเวลา 10 นาที แล้วเดี๋ยวเราเอาออกมากลัด คอนเฟกกัน10 นาทีแล้วนี่ครั้งที่1คลุกเคล้าค่ะ ให้มันแตกตัว คลุกตอนร้อนๆนะมันแตกตัวดีค่ะ แล้วเกลี่ยให้เสมอกันเหมือนเดิมแล้วเข้าเตาใหม่นะคะ อันนี้ก็ อบเป็นครั้งที่2เดี๋ยวครั้งที่3เราก็จะใส่ลูกเกดนะคะ 10 นาทีแล้วก็เอาออกมา กลับเหมือนเดิมค่ะ ถ้ามีอันไหนมันติดๆก็เขี่ยๆให้มันแตก รอบนี้เริ่มใส่ลูกเกด ไปทั้ง3ถาดนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เข้าอบต่อได้อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย อีก10นาทีค่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ผึ่งให้มันอุ่นๆหน่อย แล้วก็มาใช้มือเคล้าแกะ แกะที่ยังหลงติดกันอยู่ อันนี้จะติดกันไม่ค่อยเยอะค่ะ อันนี้แม่ก็บรรจุเรียบร้อยแล้ว ถุงหนึ่งก็เกือบ100กรัมค่ะ ใครมีสติกเกอร์ก็ติด สติกเกอร์ของตัวเองเลยนะคะ อันนี้แม่ขายถุงละ50บาท ถูกใจคลิปของแม่กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ Subscribe ด้วย มาทานด้วยกันนะคะ